สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะมาตอบคำถามนะคะ เป็นคำถามที่ถามกันมาตลอด ระยะเวลา เจ็ด ปีนะคะ ที่ศึกษาในเรื่องของการใช้กัญชาทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็ สิบหก ปีสำหรับการเป็น Natural Cancer Therapy หรือว่าเป็น เป็นแพทย์องค์รวมแพทย์ทางเลือก แพทย์ผสมผสาน แพทย์สมุนไพรทางด้านมะเร็งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตความรู้ล่าสุดค่ะ ในวันที่ สิบเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ว่าคำถามว่าเมื่อท่านเป็นมะเร็งแล้วท่านใช้คีโม หากท่านเลือกการรักษาแบบคีโม สามารถใช้น้ำมัน cannabis รักษาได้หรือเปล่า รักษาร่วมได้ไหม ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม คือคนน่ะเข้าใจผิดตรงนี้ตลอดนะคะ ถ้าคนเรียนรู้แล้วได้ศึกษาก็จะไม่มีคำถามพวกนี้ แต่เนื่องจากใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนี้ ให้เปอร์เซ็นต์สำหรับคนเรียนรู้คือไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ละกันนะคะ แต่ในประเทศไทยเราเนื่องจากว่าเราปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์แล้วนะคะ แล้วก็มีการใช้กัญชากันมาตั้งแต่ ตั้งแต่ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เราก็ใช้กันมาเยอะนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็น Pilot Program เป็น Leader Project ของทางเอเชีย ฉะนั้นในประชากรคนไทยเราถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วมีความรู้มากกว่าประเทศอื่นๆ อาจถือเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียแล้วกันนะคะ ในอันดับโลกเราก็มีความรู้ระดับต้นๆในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ค่ะ คราวนี้เรามาเจาะจงหัวข้อในคลิปนี้คือเรื่องของการใช้กัญชาร่วมกับการใช้คีโมได้ไหม ฟันธงค่ะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองไปดูงานวิจัยงาน research นะคะว่า ผู้ป่วยสำหรับท่านที่ใช้คีโมแล้วนะคะ ยังไงคีโมก็มี side effect แน่นอนนะคะ แต่เนื่องจากว่าการใช้คีโมเป็นการรักษาหลักทางการแพทย์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นแพทย์ทางหลักในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนท่านใดจะใช้ การแพทย์แขนงไหนเป็นทางหลักของชีวิตท่านเอง ก็แล้วแต่ท่านเลือก แล้วแต่ความรู้ความเข้าใจ ความศรัทธาความเชื่อมั่นของท่านเอง คราวนี้คนก็จะมาถามว่า เอ้ย มันจะตีกันไหมถ้าเกิดว่าใช้คีโมแล้ว พอมาใช้น้ำมัน อ่า แคนนาบิส แล้ว มันจะลดประสิทธิภาพหรืออะไรกันไหม ไม่หรอกค่ะ ตอบเลยว่าไม่ no นะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วจำเป็นจะต้องใช้ร่วมกัน จำเป็นยังไง เนื่องจากว่าเมื่อท่านให้คีโมแล้วผล side effect ยกตัวอย่างเช่น ผมร่วงนะคะ มีการผมร่วงหรือว่ามีการคลื่นหีคลื่นเหียนอาเจียน นะคะ trough นะคะ หรือว่าการ burn การเผาไหม้หรือว่าปลายมือปลายเล็บนะคะกินยาพวกพุ่งเป้า ฉะนั้นเมื่อท่านใช้น้ำมัน cannabis ร่วม ในการรักษานะคะหรือว่าท่านที่คือท่านที่ใช้คีโมท่านจะต้องใช้น้ำมัน เวทมนต์แล้วกันค่ะ เพื่อช่วยในการปรับ ความอยากอาหารการกินคือทำให้กินข้าวได้คือคนเราเนี่ยถ้ากินข้าวไม่ได้นอนไม่ได้นี่ตายไวเลยนะคะหรือว่าเป็นอะไรก็จะแย่ไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็ตาม นะคะ หนึ่ง ความเครียดที่จะกระหน่ำทำให้โรคนั้นรุนแรงขึ้น สองนอนไม่หลับค่ะนอนไม่หลับร่างกายไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ฟื้นฟูเซลล์ที่สึกหรอ นะคะสามกินอะไรก็ไม่ได้กินอะไรก็ไม่ได้แล้วร่างกายจะเอาสารอาหารเอาแรงเอากำลังมาจากไหนฉะนั้น ตัวน้ำมันเวทมนต์หรือว่าน้ำมันกัญชานะคะเป็นตัวที่ตอบคำถามทั้งสามปัญหานี้นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาหลัก ของคนที่ป่วยและคนที่ใช้คีโม ฉะนั้นคลิปนี้ศึกษาให้เข้าใจนะ search ในอินเทอร์เน็ตได้ search ความรู้ต่างๆทุกอย่างตอนนี้อยู่บนโลกออนไลน์แล้วเราเรียนรู้เราเข้าใจ จะใช้น้ำมันตัวไหนดูที่ไปที่มาดูส่วนผสมดูเปอร์เซ็นต์ดูมิลลิกรัมแล้วปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะได้ใช้ให้มันถูกกับตัวเรากับโรคเราเพราะว่าแต่ละคนถ้าใช้เพื่อการรักษาเฉพาะโรคนั้นมีความแตกต่างกันจำเป็นต้องใช้เป็น ผู้เชี่ยวชาญ specialist หรือว่า expert นะคะท่านใดมีคำถามมีปัญหาสามารถสอบถามอาจารย์ได้ตามบาร์ข้างล่างนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ